รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สหพัฒน์ให้น้องปีแปดวันนี้มาที่ โรงเรียนบ้านทุ่งน้อย นิวนามทองอุปถัมภ์หนึ่ง จังหวัดนครปฐม เย้
เย
เย้
้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ได้เวลาสุขสันต์และมอบความสุขความสนุกให้กับน้องๆกันแล้วครับ
และความสุขของเราในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรามาโดยตลอดค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน บริษัทที่ส่งเสริมการทำความดีเพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปสู่หรรษากันแบบเต็มๆเรามีไฮไลท์สนุกๆมาให้ชมกันครับ
ไปกันเลยค่ะ เย้ มาร่วมส่งต่อความดีกับเด็กดีเพื่อชาติ ยอดมนุษย์ตัวจิ๋วที่รักการเต้นเป็นชีวิตจิตใจ เรียนรู้วิธีการสร้างอาชีพให้น้องๆ และเข้าฐานการเรียนรู้ในการจัดการขยะ พร้อมสนุกสนานกับการเติมคำปริศนาเด็กดี จากคำสุภาษิตน่ารู้ และเติมเต็มความสุขด้วยมื้ออาหารแสนอร่อย จากผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ค่ะ ช่วงเด็กดีเพื่อชาติ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โอ้โห ต้อนรับยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราในวันนี้เลยนะครับอ๋อม
ค่ะ
ว่าแต่ยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราคือคนไหนครับ
ผมครับพี่อุ้ยพี่อ๋อม
โอ้โห
โอ้โห
คนนี้นี่เอง เมื่อกี้นี้เนี่ยแอบเห็นด้วยนะคะว่าเต้นเก่งแล้วก็พลิ้วมากๆเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันดีกว่านะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณเพื่อนของน้องมงคลมากๆนะคะ
อ่า
เดี๋ยวให้พักก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเรากันแล้วค่ะ น้องมงคลเมื่อสักครู่นี้เต้นแอโรบิกเก่งมากๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกับน้องค่ะ ให้น้องแนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้จักหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายฤชวีคงเจริญครับ อยู่ชั้นป ห้า อายุ สิบเอ็ด ชื่อเล่นมงคลครับ
น้องมงคลครับ เมื่อกี้พี่อุ้ยเห็นเนี่ยน้องมงคลเต้นแอโรบิกเนี่ยเก่งมากเลยนะครับ น้องมงคลเคยไปแข่งที่ไหนมาก่อนไหมครับ
เคยครับ ผมเคยไปแข่งขันการเต้นแอโรบิกได้ที่หนึ่งของกลุ่มและได้ที่ห้าของเขตในระดับจังหวัดมาครับ
แล้วน้องมงคลคิดว่าการเต้นแอโรบิกเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างคะ
ให้เราคิดอย่างมีสเต็ปครับ สุขภาพที่ดี แล้วก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเองครับ
สุดยอดไปเลยครับน้องมงคล นอกจากนี้พี่อุ้ยยังทราบมาว่าน้องมงคลเนี่ยยังมีความเป็นผู้นำด้วย น้องมงคลมีความเป็นผู้นำอะไรบ้างครับ
ผมเป็นหัวหน้าห้องชั้นป ห้า ครับ
แล้วผู้นำที่ดีเนี่ยต้องเป็นแบบไหนครับ
คิดถึงส่วนรวมไม่คิดถึงส่วนตนครับ
นอกจากว่าจะมีความเป็นผู้นำนะคะ น้องมงคลก็ยังเป็นเด็กที่มีจิตอาสาอีกด้วยค่ะ น้องมงคลทำจิตอาสาอะไรมาบ้างคะ
ผมช่วยคุณครูถือของตอนเช้าครับ ช่วยคุณครูจัดแถวก่อนเคารพธงชาติ แล้วก็ขอช่วยคุณครูเมื่อมีโอกาสครับ
น้องมงคลชอบเรียนวิชาอะไรครับ
ชอบเรียนวิชาประวัติศาสตร์ครับ เพราะว่าผมชอบศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยครับ
แล้วโตขึ้นน้องมงคลอยากเป็นอะไรคะ
ผมอยากเป็นคุณครูสอนวิชาประวัติศาสตร์ครับ เพราะว่าอยากให้เด็กไทยรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และภูมิใจในความเป็นไทยของเราครับ
น้องมงคลครับเวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยน้องมงคลช่วยทำอะไรบ้างครับ
ช่วยยายขายของครับ เพราะว่ายายเปิดร้านอาหารตามสั่ง และช่วยทำงานบ้านทุกๆอย่างเลยครับ
มาพูดถึงเรื่องของความดีแล้วก็ความซื่อสัตย์กันบ้างนะคะ น้องมงคลรู้จักคำว่าความซื่อสัตย์ไหมคะ
รู้จักครับ
ความซื่อสัตย์คืออะไรคะ
ความซื่อสัตย์คือความจริงใจต่อกัน ไม่พูดโกหกครับ
แล้วน้องมงคลคิดว่าเด็กดีและมีความซื่อสัตย์เนี่ยจะต้องเป็นแบบไหนคะ
จะต้องไม่พูดโกหก คิดถึงประโยชน์ส่วนรวม ไม่คิดถึงประโยชน์ส่วนตน จริงใจต่อกันครับ
น้องมงคลครับ ถ้าเราเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์คิดว่าจะดีกับตัวเราอย่างไรบ้างครับ
จะมีคนรักและชื่นชมครับ ไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก
แล้วถ้าทุกคนเนี่ยเป็นคนดีและมีความซื่อสัตย์น้องมงคลคิดว่าประเทศของเราจะเป็นยังไงคะ
ประเทศของเราจะอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขครับ
สุดท้ายนี้นะครับ น้องมงคลอยากฝากอะไรถึงคนที่ไม่ดีไม่มีความซื่อสัตย์บ้างครับ
อยากให้กลับตัวมาเป็นคนดีครับ ไปที่ไหนจะได้มีคนรักและชื่นชมครับ
น่าชื่นชมในตัวน้องมงคลมากๆนะคะ ยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ของเราในวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณน้องมงคลที่มาถ่ายทอดเรื่องราวในการทำความดีและมีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทุกคนค่ะ
ทางรายการขอมอบผ้าคลุมยอดมนุษย์ตัวจิ๋วและประกาศนียบัตรให้กับน้องมงคลไปเลยครับ
ขอเชิญชวนโรงเรียนที่เข้าร่วมรายการสหพัฒน์ให้น้องปี แปด ยี่สิบหก โรงเรียน ร่วมสนุกประกวดร้องเพลง และแสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านบทเพลงความซื่อสัตย์เพื่อชิงรางวัล โรงเรียนไหนทำการแสดงโชว์ได้ยอดเยี่ยม และได้คะแนนจากคณะกรรมการมากที่สุด ห้า โรงเรียน จะได้รับรางวัลจากทางโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาติ ติดตามลุ้นโรงเรียนที่จะได้รับรางวัลกันในเพจ Facebook ซื่อสัตย์เพื่อชาติ หลังออกอากาศทั้ง ยี่สิบหก โรงเรียนกันนะคะ
นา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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป โคตรโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน นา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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป โคตรโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน โคตรโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะคะ เฮ้
สะสมลาภยศ ความดีเพื่อประโยชน์ในภายภาคหน้า ถ้าจะให้ชื่อเสียงดี มีเกียรติยศ มีภาพพจน์ดี เป็นที่รับรู้ของคนทั่วไปในอนาคต ต้องกระทำความดีอย่างสม่ำเสมอ
คำขวัญของโรงเรียนบ้านทุ่งน้อยนะคะ เรียนดีกีฬาเด่น เน้นสามัคคีมีคุณธรรมค่ะ โรงเรียนมีวิธีการปลูกจิตสำนึกนะคะ ให้เด็กมีวินัยใฝ่คุณธรรมนะคะ ก็คือโรงเรียนจะมีกิจกรรมนะคะ ใส่บาตรทุกวันศุกร์เว้นศุกร์ค่ะ เราก็จะมีกิจกรรมนั่งสมาธิตอนเช้าก่อนที่จะเรียนหนังสือค่ะ แล้วเราก็จะสอนโดยใช้กิจกรรมนะคะ ใช้ละคร ใช้การ์ตูน ใช้คลิปต่างๆ เกี่ยวกับละครเกี่ยวกับความซื่อสัตย์อะค่ะ มงคลเป็นเด็กที่น่ารักมากค่ะ ถ้ามงคลอยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาจะมาถามว่าคุณครูครับผอ.ครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ แล้วก็เป็นผู้นำที่ดีค่ะ ช่วยเหลือเพื่อนๆ ช่วยเหลือคุณครูได้ดี
ช่วงเด็กดีรักชุมชน
มาเรียนรู้และลงมือทำกิจกรรมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
กิจกรรมการเรียนรู้ของเราในวันนี้คืออะไรครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะเรียนรู้วิธีการทำถั่วกรอบแก้วค่ะ เพื่อปลูกฝังนะคะให้เด็กๆนะคะ มีความรู้ความสามารถในการประกอบอาหารและการงานอาชีพค่ะ เด็กๆเขานะคะจะได้ลงมือทำนะคะ และนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปต่อยอดในการสร้างอาชีพให้กับครอบครัวและตัวเองได้ต่อไปในอนาคตค่ะ
วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
หนึ่ง ถั่วลิสง สอง น้ำตาลทราย สาม ผงโกโก้ สี่ เกลือ ห้า น้ำเปล่า หก งาขาวครับ
แล้วขั้นตอนการทำล่ะครับ
ใส่น้ำลงไปในกระทะ เทถั่วลิสง เทน้ำตาลทราย เทผงโกโก้ และคนให้ทั่วค่ะ
แล้วหลังจากนั้นทำอะไรต่อล่ะครับ
ค่ะเมื่อเทส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเปิดไฟนะคะพอเปิดไฟแล้วก็จะคนค่ะจนกว่าน้ำตาลทรายค่ะจะเดือดพอน้ำตาลทรายเดือดแล้วให้รอจนขึ้นเกล็ดก่อนพอขึ้นเกล็ดน้ำตาลปุ๊บเราก็จะใส่งาขาวกับเกลือลงไปค่ะ เมื่อใส่งาขาวกับเกลือไปก็คนเหมือนเดิมเลยค่ะคนจนกว่าเปลือกงาเนี่ยค่ะจะติดกับเปลือกถั่วเลย
ครับ ตอนนี้เราก็ทราบขั้นตอนการทำไปแล้วนะครับ เรามาลงมือทำกันเลยครับ
เรามาถามน้องๆกันบ้างนะคะ ว่ามาทำถั่วกรอบแก้ววันนี้ได้ประโยชน์อะไรค่ะ เริ่มจากน้องเนสก่อนเลยค่ะ
ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยครับ
ได้ความสนุกและวิธีการทำถั่วกรอบแก้วค่ะ
ต้องขอขอบคุณครูนี้และน้องๆทุกคนที่มาร่วมถ่ายทอดวิธีการทำถั่วกรอบแก้วในครั้งนี้ เห็นความสุขของน้องๆที่ได้ลงมือทำกิจกรรมแบบนี้ ทางรายการขอมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ให้กับเด็กดีประจำโรงเรียนบ้านทุ่งน้อย นิวนามทองอุปถัมภ์หนึ่ง จังหวัดนครปฐม เพื่อเป็นรางวัลแห่งการทำความดีและความซื่อสัตย์ไปเลยครับ
ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์
มาเรียนรู้วิธีการแยกขยะก่อนทิ้งเพื่อโลกของเรากันแล้ว กับช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ ไปชมภาพบรรยากาศความสุขที่มามอบให้กับน้องๆกันเลยครับ
วันนี้นะครับพี่ตีก็จะมาชวนน้องๆครับเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการแยกขยะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่า ปากกาครับ ไปลงถังไหนดี เอาไหนครับเอาโอเคนั่งเลยเออทำไมตอบตอบขยะทั่วไป อ๋อใช้แล้วทิ้งใช่ไหมอ่าโอเค แล้วทำไม <laughs> ด้านนี้ถึงตอบขยะอันตรายเพราะว่า อ่ามีสารเคมีปนเปื้อนอยู่ใช่ไหมครับข้อนี้จริงๆตอบได้สองถังครับ แล้วถังหนึ่งคือถังรีไซเคิลเพราะว่าในตัวปากกาสามารถที่จะแยกหมึกออกมามันก็จะเป็นพลาสติกเอามาขายได้ อีกอันหนึ่งครับถังที่ ควรที่จะทิ้งมากที่สุดคือถัง อันตรายครับว้าวเยี่ยมครับปากกามันจะมีหมึกใช่ไหมครับมันจะไปปนเปื้อนแล้วทำให้ ดินหรือน้ำมีปัญหาได้โอเคข้อต่อไปครับใบไม้ครับใบไม้ไปทิ้งถังไหนดี หนุ่มน้อยเรา เยี่ยมยอด คำจำกัดความของขยะทั่วไปครับคือไม่สามารถย่อยสลายตามธรรมชาติได้ส่วนคำจำกัดความของขยะเปียกครับอะไรก็ตามที่ใช้เวลาย่อยสลายในธรรมชาติได้ดังนั้นใบไม้ย่อยสลายตามธรรมชาติได้ไหม ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือขยะ เปียกครับ เย้ อีกอันนึงเป็นการจัดการขยะ ซึ่งน้องๆสามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยที่มีหลักการ สาม อาร์ ครับ อาร์ แรกคือ reduce ครับ คือลดการใช้ อ่าน้องๆสามารถไปใช้ได้อย่างเช่นใช้ถุงผ้าแทน ถุงพลาสติกลดปริมาณขยะนะครับ ข้อต่อไปคือ reuse ครับ reuse คือใช้ อะไรที่ในชีวิตประจำวันของเราใช้ซ้ำบ้างครับ ขวดน้ำ เสื้อผ้าอ่าโอเค แล้วอันไหนที่มันเป็นขยะแล้วเราสามารถที่จะเอากลับมาใช้ใหม่อีกครั้งได้ อย่างเช่น ขวดน้ำเอาไปทำอะไรครับ เอาไปทำสิ่งประดิษฐ์ใช่ไหมครับอ่ะอันนี้แหละคือ re reuse ครับ ใช่แล้ว คืออะไรก็ตามที่เราต้องทิ้งเป็นขยะ แล้วเอากลับมาใช้ หรือเอากลับมาประดิษฐ์ หรือว่าใช้ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ถือว่าเป็น reuse นะครับ ส่วนอันสุดท้ายคือ recycle อะไรคือ recycle ในชีวิตประจำวันเรา อะไรที่เป็นขยะแล้วสามารถที่จะเอาไป ขาย อย่างเช่นอะไรดี กระดาษ ขวด เหล็ก โลหะ ขวดพลาสติก อ่า พวกนั้นเป็นรีไซเคิลได้หมดเลย เพราะเราสามารถเอาไปขาย แล้วเขาเอาเข้าโรงงาน เพื่อผลิตเป็นชิ้นงานใหม่มาให้พวกเราใช้อีกครั้งหนึ่ง โอเค เมื่อกี้เราเรียนรู้เรื่อง สาม อาร์ ไปแล้ว อยากรู้บ้าง R อันนี้น่าจะอยู่ใน R ไหนดี อดีตเขาเคยเป็น ใช่แล้ว น่าจะอยู่ใน R ไหนครับ เป็น reuse ครับ ใช่แล้ว อ่า เป็น reuse ครับ นี่ ซึ่งวันนี้ครับจะชวนน้องๆครับมาทำที่ใส่กระดาษโน้ตจากกล่องนมเหลือทิ้ง ซึ่งน้องๆสามารถทำได้ แล้ววันนี้น้องๆจะได้ทำด้วย อยากทำไหมเอ่ย อยากไหม โอเค นั้นเราไปทำกันเลย เย้
เรามาสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากขยะเหลือทิ้งกันค่ะ อุปกรณ์ก็จะมี กล่องเหลือทิ้ง กระดาษเหลือทิ้งต่างๆ กาว กรรไกร ดินสอ ไม้บรรทัด อุปกรณ์ตกแต่ง วิธีการทำ ตัดกล่องด้านบนออกสำหรับใส่กระดาษโน้ต ตัดกระดาษและทากาว นำกระดาษแปะลงบนกล่อง ตกแต่งตามจินตนาการเราก็จะได้ที่ใส่กระดาษโน้ตจากกล่องเหลือทิ้งไว้ใช้งานแล้วค่ะ น้องๆได้รับสาระและความสนุกกันไปแล้วนะคะ เรามาถามพี่มนตรีถึงประโยชน์ที่น้องๆจะได้รับกลับไปบ้างค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับน้องๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการจัดการขยะเบื้องต้นนะครับตั้งแต่หลักการ สาม อาร์ Reuse Recycle แล้วก็ Reduce แล้วก็การคัดแยกขยะ ซึ่งน้องๆสามารถคัดแยกขยะได้อย่างดีเยี่ยมมากเลยครับแล้วก็หวังว่าน้องๆจะเอาความรู้นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ลดปริมาณขยะให้กับครอบครัว โรงเรียน แล้วก็สังคมของเราครับ เพื่อให้ประเทศของเราครับน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ
ต้องขอขอบคุณพี่มนตรีที่มาให้ความรู้แก่น้องๆในวันนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
หลังจากที่น้องๆได้เข้าอบรมความรู้เรื่องขยะกับช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์กันไปแล้ว บริษัทสหพัฒนาพิบูลจำกัดมหาชน อยากให้เด็กๆและคนในชุมชน ปรับเปลี่ยนและสร้างพฤติกรรมการลดขยะ จัดการขยะอย่างยั่งยืน จึงขอมอบถังขยะและตาชั่งให้กับทางโรงเรียนไปเลยค่ะ ช่วงเติมคำปริศนาเด็กดี
ได้เวลาสุขสันต์กับการเรียนรู้คำสุภาษิตไทยที่สอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมและความซื่อสัตย์กันแล้วครับ
กับเกมเติมคำปริศนาเด็กดีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปฟังกติกากันเลยค่ะ แบ่งเด็กๆออกเป็นสองทีม ทีมละห้าคน ซึ่งมีบอร์ดคำถามเป็นภาพคำใบ้สุภาษิต ให้ผู้เล่นแต่ละทีมต่อแถว วิ่งสลับกันเลือกรูปภาพ เพื่อนำไปเติมในช่องว่างให้ครบห้าคำ และต้องเป็นประโยคที่ถูกต้อง ทีมไหนเติมคำได้ถูกต้องและครบห้าคำได้ก่อนเป็นฝ่ายชนะ
เรามาเช็คความพร้อมของน้องๆกันดีกว่านะครับ ทีมสีชมพูพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ โอเคค่ะ เช็คความพร้อมฝั่งสีแดงกันบ้างนะคะ ทีมสีแดงพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วสองทีมประจำที่ได้เลยครับเชิญเลยไปเลย เริ่มครับ
สีแดงสู้
เร็ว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 ขายผ้า
สู้ เชียร์หน่อย สีแดงสู้สู้เชียร์เพื่อน
เออถูกต้องมา มาเอองอมืองอเท้า มาเออ เอามา ยังไง ย้อมแมวขาว มา
ไม่เป็นไร มามา
อีกครั้งอีกครั้ง โอ้ โห ทั้งสองทีมเก่งมากๆเลยนะครับอ๋อม
ค่ะ
เรามาสรุปคำกันดีกว่าครับ ฝั่งทีมสีชมพูได้ไปห้าคำ เก่งมากๆเลยครับฝั่งทีมสีแดงได้ไปสามคำ โอ้เก่งไม่แพ้กันแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ น้องๆทั้งสองทีมนะคะ เก่งแบบนี้ค่ะ ทางรายการมอบผลิตภัณฑ์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนให้กับทั้งสองทีมไปเลยค่ะ
ขายผ้าหน้ารอด การแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าให้สำเร็จลุล่วงไปได้ โดยต้องยอมเสียสละของจำเป็นที่ตนเองมีอยู่ หรือนำสิ่งที่มีอยู่ออกมาใช้ เพื่อรักษาชื่อเสียงของตนเองไว้
นกสองหัวคนที่ทำตัวฝักใฝ่เข้าด้วยทั้งสองฝ่ายที่ไม่เป็นมิตรกันโดยหวังประโยชน์เพื่อตน
งอมืองอเท้า คนขี้เกียจเฝ้ารอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ไม่พยายามขวนขวายหางานทำ
ขวานผ่าซากลักษณะการพูดจาตรงเกินไป ผงผางไม่เกรงใจใคร พูดไม่ดูกาลเทศะ ไม่ใส่ใจว่าคนฟังจะรู้สึกอย่างไร
ไม่เอาถ่าน คนที่มีนิสัยไม่เอาการเอางาน ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้ความ ไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน
ฝนทั่งให้เป็นเข็ม การใช้ความพยายามอย่างเต็มความสามารถเพื่อให้งานนั้นสำเร็จ
ย้อมแมวขาย การตกแต่งคนหรือของที่ไม่ดี โดยมีเจตนาหลอกลวงให้ผู้อื่นเชื่อว่าดี
ตัดหางปล่อยวัดเป็นการตัดขาดไม่สนใจไม่ยุ่งเกี่ยวใดๆทั้งสิ้น
ลิ้นสองแฉก คนที่พูดจาโกหก กลับกรอก หลอกลวง เชื่อถือไม่ได้
เห็นกงจักรเป็นดอกบัว การเห็นผิดเป็นชอบ หรือเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะตังอภิวาเทมิ
ศีลข้อสอง อทินนาทานาเวรมณีคืออะไร
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทำดีไม่ขโมยอะไรประมาณนี้ครับ
ห้ามขโมยทรัพย์คนอื่น ต้องซื่อสัตย์กับตนเองและผู้อื่นครับ
การมาบวชเป็นสามเณรได้อะไรบ้าง
ฝึกให้เรามีระเบียบกับตนเองทำให้จิตใจเราสงบ
ได้บุญไปให้ย่าครับ
รู้จักความซื่อสัตย์ไหม
รู้จักครับ
รู้จักครับเว้นจากการลักทรัพย์ครับ
เชื่อฟังพ่อคุณแม่
ห้ามพูดเท็จ
ถ้าทุกคนทำแบบนี้ได้ ประเทศชาติเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับ ซื่อสัตย์กันเถอะนะโยม
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
เกียรติที่สูงไม่จำเป็นต้องให้ตัวเองอวดอ้าง ถ้าเราทำตัวเหมาะสมกับคนที่มีเกียรติแล้วไม่อวดอ้าง คนอื่นก็จะมอบเกียรติให้เราเอง
ช่วงเมนูเด็กดี เรามาเสิร์ฟความสุขให้กับน้องๆได้อิ่มอร่อยกับช่วงเมนูเด็กดีจากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนค่ะ
เมนูของเราวันนี้นะครับบะหมี่ซื่อสัตย์หมูเด้งต้มยำตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับเรามาลงมือทำกันเลยครับ
โอเคค่ะ นำเส้นบะหมี่ซื่อสัตย์ที่ไม่มีผงชูรสไปลวกในน้ำเดือดเตรียมไว้ค่ะ
ได้แล้วนะครับเส้นบะหมี่ซื่อสัตย์ที่เหนียวนุ่มน่ารับประทาน
เราจะพักเส้นไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาตั้งน้ำทำหมูเด้งต้มยำกันค่ะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ
และใส่หมูเด้งตามลงไปครับ หมูเด้งเราสุกแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาสูตรโซเดียมต่ำครับ ใส่น้ำตาลอ้อย ใส่น้ำพริกเผาต้มยำลงไปครับ ต้มยำของเราได้ที่แล้วเราจะปิดไฟแล้วบีบน้ำมะนาวลงไปเพื่อไม่ให้ขมครับ
เราจะจัดชามใส่ผักกาดหอมและเส้นบะหมี่เตรียมไว้ค่ะ
ตักหมูเด้งต้มยำใส่ลงไปครับ
ใส่แครอทลวกค่ะ รับประทานคู่กับปลากระป๋องซื่อสัตย์ชิ้นโตๆ ปลากระป๋องที่อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุและแคลเซียมสูงค่ะ โรยต้นหอมซอยลงไปค่ะ และไข่ต้มค่ะ
เสร็จแล้วนะครับบะหมี่ซื่อสัตย์หมูเด้งต้มยำของเราวันนี้
เป็นเมนูเส้นโปรดที่น่ารับประทานมากๆค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องๆจะได้อิ่มอร่อยกับผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ของเรากันแล้วค่ะน้องๆ คะ เมนูบะหมี่ซื่อสัตย์หมูเด้งต้มยำวันนี้อร่อยไหมคะ เราขอเติมเต็มความสุขให้กับน้องๆ โรงเรียนบ้านทุ่งน้อย นิวนามทองอุปถัมภ์หนึ่ง จังหวัดนครปฐม เพื่อเป็นรางวัลแห่งความดีและความซื่อสัตย์ด้วยการมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์เยลลี่ลิเชตและอุปกรณ์กีฬาจากมอลเทน ซึ่งเป็นอุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลก เพื่อให้น้องๆ ได้สนุกและมีความสุขกับการออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง พร้อมถังขยะแยกประเภทให้กับน้องๆ ไปเลยค่ะ
และขอมอบเกียรติบัตรเพื่อแสดงว่าโรงเรียนแห่งนี้ส่งเสริมการปลูกฝังให้เยาวชนไทยให้เห็นคุณค่าของการทำความดีมีความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยครับ
และโรงเรียนไหนนะคะที่มีน้องๆที่ทำความดีซื่อสัตย์แบบนี้ค่ะ ส่งเรื่องราวดีๆมาได้ที่ Facebook ซื่อสัตย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ รายการสหพัฒน์ให้น้องตอนยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี แปด สนับสนุนเด็กดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนได้ทำความดีกันต่อไปค่ะ
สัปดาห์หน้าสหพัฒน์ให้น้องจะไปมอบความสุขและความสนุกให้กับน้องๆเรียนไหนและพบเด็กดีในเรื่องอะไรต้องติดตามชมให้ได้นะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้